ค่ะ
รวมถึงพนักงานที่จะเข้ามาทำงานในโรงงานนะคะ ก็จริงๆแล้วหลักสูตรนี้นะคะจะเป็นหลักสูตรสำหรับผู้ที่เข้ามาทำงานใหม่ ก็จะมีหัวข้อทั้งหมด 3 หัวข้อระยะเวลาอบรม 6 ชั่วโมงนะคะ แต่เนื่องจากเราจะเร่งรัดหลักสูตรนิดนึงนะคะ ก็จะคุยแต่เฉพาะหัวข้อที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็เพื่อจะลดเวลาลงนะคะ ในส่วนที่ต้องทราบแน่ๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการทางด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อมนะคะภายในโรงงานตัวที่สำคัญก็คือตัวนโยบายนะคะนโยบายของซินเจนทานะคะ ก็จะมีในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องในด้านอาชีวนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะเรียกคำสามคำนี้ว่า HSE นะคะ ซึ่งจะเป็นคำที่เราใช้กันโดยทั่วไปภายในซินเจนทานะคะตัว H ก็มาจากตัว Health นะคะ ซึ่งก็คือเราให้ความสำคัญกับสุขภาพของพนักงานนะคะ แล้วก็ต่อด้วยตัว S ก็คือความปลอดภัยค่ะ แล้วตามด้วยตัว E ค่ะ คือสิ่งแวดล้อมนะคะหัวข้อที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายที่บริษัทได้พิจารณามอบหมายลงมานะคะ ก็คือการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมในการทำงานให้ปลอดภัยและถูกสุขอนามัยให้กับพนักงานทุกคนนะคะ ส่วนที่ 3 คือกิจกรรมที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเราก็จะทำให้มันเกิดขึ้นให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ ถัดไปนะคะก็คือการปฏิบัติให้สอดคล้องหรือมากกว่าข้อกำหนดทางด้านกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศ ถัดไปค่ะ เราจะมั่นใจว่าเราจะได้รวมเอาการพิจารณาด้านอาชีวนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมไว้ในทุกๆกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่คุณเดินเข้ามาภายในโรงงานนะคะ คุณจะเข้าห้องน้ำคุณเดินนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะต้องมี HSE อยู่ในการกิจกรรมของเราทั้งหมดนะคะ ถัดไปนะคะคือการสร้างวัฒนธรรมที่กระตุ้นให้พนักงานมีความรับผิดชอบต่อตนเองด้าน HSE ถัดไปก็เป็นเรื่องของการสื่อสารอย่างเปิดเผยในผลการดำเนินงานนะคะ ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ ถัดไปก็คือเป้าหมายที่จะกำจัดอุบัติเหตุอุบัติการที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือเป็นสิ่งที่พนักงานนะคะ จะต้องนำไปปฏิบัติเป็นข้อบังคับที่สำคัญจะมีทั้งหมด 12 มาตรฐาน อันนี้คือระบบของซินเจนทาเองนะคะ ซึ่งการกำหนดมาตรฐานเนี่ยก็จะอยู่บนพื้นฐานของ PDCA นั่นเองนะคะ ซึ่งในแต่ละหัวข้อนะคะก็จะมีมาตรฐานเนี่ยแฝงอยู่นะคะ อย่างเช่น P ตัวแรกก็คือ plan นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย policy คือนโยบาย objective คือเป้าหมาย แล้วก็ provide resource คือการจัดเตรียมทรัพยากรให้เพียงพอนะคะ ถัดไปก็คือในส่วนของ do คือการลงมือทำนั้นก็ประกอบไปด้วยอีก 3 มาตรฐานนะคะ ก็คือการเข้าใจความเสี่ยง การปฏิบัติและรักษาควบคุมให้ต่อเนื่อง และการฝึกอบรมและความสามารถนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการตรวจสอบเช็คนะคะ ก็มีอีก 3 มาตรฐานก็คือการตรวจติดตาม การรายงานผลดำเนินการ แล้วก็การทำให้สอดคล้องและรับประกันว่าเราปฏิบัติตามข้อกำหนดนะคะอันสุดท้ายคือ Act นะคะ ก็เป็น 3 มาตรฐานสุดท้ายคือการสื่อสารให้คำปรึกษา การวางแผนปรับปรุงและความเป็นผู้นำนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะ พนักงานก็จะมีความเกี่ยวข้องนะคะ กับมาตรฐานในส่วนที่เป็นตัวลงมือทำนะคะ จะเห็นช่องนี้นะคะ จะเป็นช่องที่เป็นส่วนที่พนักงานเกี่ยวข้องมากที่สุดนะคะ ในส่วนของทางพยาบาลเองมีหัวข้ออะไรนะคะ ในส่วนของพยาบาลเนี่ยจะมีหัวข้อที่มีชื่อว่า clinical นะคะ คือเป็นเรื่องของการจัดเตรียมการให้ การดูแลรักษาการตรวจสุขภาพอะไรประมาณนี้ค่ะจะอยู่ในหัวข้อนี้อันนึงนะคะคือ clinical อันมันอาจจะเล็กไปนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องก็คืออยู่นี่นะคะ clinical นะคะคือเป็นส่วนของ health นะคะอีกตัวนึงที่จะเกี่ยวข้องจะมี health surveillance นะคะก็คือการตรวจสุขภาพนะคะ แล้วที่ทางพยาบาลก็มีความจำเป็นจะต้องรู้อีกนะคะก็ได้แก่ตัว biological hazard ค่ะอันตรายจากพวก เชื้อโรคต่างๆนะคะอีกอันหนึ่ง physical health hazard ก็คืออันตรายทางด้านกายภาพแสงเสียงความร้อนการสั่นสะเทือนนะคะถัดไปจะเป็น stress นะคะ ก็คือเรื่องของความเครียด และก็ ergonomic นะคะการยศาสตร์นะคะอันนี้จะเป็นส่วนของ health ที่ทางพยาบาลก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องตัวแรกเป็นชื่อของ สารตัวหนึ่งนะคะซึ่งในโรงงานไม่มีแล้วเราก็เลยข้ามไปนะคะ อีกอันนึงที่ทางพยาบาลนะคะจำเป็นต้องทราบก็คือตัวบนสุดตัวนี้นะคะอันนี้ ตอนนี้เราเรียกมันว่า Workplace Risk Assessment หรือ WRA นะคะซึ่งเป็นการประเมินความเสี่ยงในกิจกรรมการทำงานทุกๆกิจกรรมนะคะซึ่งทางพยาบาลก็มีความจำเป็นที่ต้องทราบว่าภายในโรงงานของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องในหน้างานแล้วส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วเรามีการควบคุมอย่างไรนะคะเดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ เรื่องของการคำว่าอุบัติเหตุอุบัติการ การเกิดอุบัติเหตุอันตรายและความเสี่ยงนะคะพวกนี้เข้าใจว่าทางพยาบาลน่าจะมีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะก็จะขออนุญาตข้ามไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการควบคุมนะคะซึ่งวิธีควบคุมที่ดีที่สุดก็คือกำจัดทิ้งออกไปนะคะส่วนมาตรการทางด้านการสวมใส่ PPE ก็คือเป็นตัวท้ายๆที่เราจะพิจารณามาดำเนินการนะคะ อันนี้ก็จะแสดงเห็นถึงว่า ในเรื่องของอันตรายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ผลิตนะคะหรือว่าสำนักงานเนี่ยล้วนแต่มีความเสี่ยงและอันตรายทั้งนั้นนะคะเพราะนั้นก็คือไม่ ขจัดกันไม่ออกแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมมันนะคะ อันนี้คือแปลว่าสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะเราก็คงต้อง มีการรายงานนะคะซึ่งทางพยาบาลเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าจะเกี่ยวข้องก็คือเป็นอุบัติเหตุที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บซึ่งพนักงานก็จะต้องเข้ามารับการรักษาที่ห้องพยาบาลซึ่งถ้าหากว่าเกิดเหตุนั้นนะคะทางพยาบาลก็มีหน้าที่ต้องรายงานให้แผนก HSE ทราบทันทีนะคะว่ามีพนักงานเกิดการบาดเจ็บมา รับการปฐมพยาบาลนะคะก็สัมภาษณ์ข้อมูลไว้นะคะทีนี้ถามว่าทุกกรณีหรือเปล่าก็ไม่ทุกกรณีนะคะในการแจ้งความหมายก็คือว่าถ้าเป็นการบาดเจ็บอันเนื่องมาจากการทำงานปุ๊บนี้แจ้งนะคะแต่ถ้าเขาแบบมาขอทำแผลก็ไม่ทำอะไรอย่างอื่นมานะคะอันนี้ก็ไม่ต้องรายงานนะคะแต่ว่าก็มีการบันทึกไว้โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าหากว่าเกิดเหตุเราก็จะมีการเรียกสอบสวนนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุนั้นซ้ำอีกนะคะ ถามว่าที่ซินทาผ่านมาเนี้ยเกิดสิ่งที่พนักงานมาเข้ารับการรักษาเนื่องจากการทำงานเนี่ยบ่อยครั้งแค่ไหนนะคะถ้าเป็นซินทาเองเนี่ยก็ไม่เกิดนะคะจะเกิดกับพนักงานที่เป็น outsource นะคะหรือว่า contractor นะคะหรือแม่บ้านอะไรเนี่ยค่ะก็อาจจะมีเหตุเกิดในขณะทำงานได้ก็จะมาขอรับการรักษาอันนี้ก็คือแจ้งเราเหมือนกันนะคะ นี้ถัดไปนะคะทางซินทาเองเนี่ยมีระบบมาตรฐานก็คือทำให้เข้าตามหลักสากลเมื่อสักครู่นี้ที่อธิบายเป็นเรื่องของมาตรฐานภายในของเราใช่ไหมคะนี่เพื่อให้เลยมีการขึ้นทะเบียนนะคะขอมาตรฐานรับรองมาตรฐานในเรื่องของ ISO 45001 ก็คือมาตรฐานระบบการจัดการอาชีวนามัยและความปลอดภัยซึ่งก็ตรงกับตัว H กับ S ของเรานะคะและก็เราก็ขอขึ้นทะเบียนมาตรฐานระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยก็คือตัว E เพราะฉะนั้นทั้งสองระบบก็จะมีความสอดคล้องกับมาตรฐานภายในของเรานะคะ ในส่วนของข้อกำหนดของทั้งสองระบบก็จะเห็นว่าเดินด้วย P D C A เช่นเดียวกันนะคะ โดยกลุ่มที่มาอยู่ในกลุ่มของ plan เนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่3ข้อกำหนดนะคะ เป็นเรื่องของบริบทองค์กรนะคะความเป็นผู้นำแล้วก็การวางแผน ถัดไปเป็นส่วนของ do ก็เป็นเรื่องของการสนับสนุนหรือว่าการดำเนินการ ถัดไปนะคะ ก็คือผลการประเมินผลนะคะคือเช็คและอันสุดท้ายคือ act คือ improvement นะคะ อันนี้ก็เป็นหลักการ สำคัญที่อยู่ในทั้งสองระบบนะคะ อันนี้ลงลึกมาสิ่งที่จะต่างนะคะของทั้งสองระบบนี้ก็คือแน่นอนนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมก็จะในเรื่องสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะซึ่งเขาก็จะมีการพูดถึงวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์การประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็กฎหมายทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งทางส่วนของพยาบาลถ้าจะเกี่ยวนะคะเราก็จะเกี่ยวในแง่ของเรามีของเสียใช่ไหมคะเราจัดการกับของเสียนั้นอย่างไรนะคะแน่นอนเราก็คือไปตามข้อกฎหมายถูกไหมคะแยกแยะสิ่งที่ปนเปื้อนเป็นขยะติดเชื้อใช่ไหมคะก็จะนำส่งเผาทำลายนะคะโดยบริษัทที่ได้รับการรับรองจากราชการอย่างถูกต้องใช่ไหมคะถัดไปก็คือ ISO 45001 นี้แน่นอนค่ะยังไงก็เกี่ยวข้องกับพยาบาลนะคะคือเป็นเรื่องของอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะว่าตามมาตรฐานศีลธรรมอีกตัวหนึงก็คือการประเมินความเสี่ยงในหน้างานนะคะหรือ WRA ก็คือหัวข้อนี้ของ ISO 45001 นั่นเองคือคุณต้องสามารถบ่งชี้และประเมินความเสี่ยงหรือโอกาสที่ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นเขา มีความคาดหวังอะไรอย่างไรหรือมีความเสี่ยงอย่างไรทางพยาบาลก็คือ เวลาประเมินความเสี่ยงเนี่ยอย่าง HE เนี่ยดูครอบคลุมใช่ไหมคะครอบคลุมงานรปภครอบคลุมงานพยาบาลเพราะฉะนั้นในรายการประเมินความเสี่ยงของทางแผนก HE เนี่ยก็จะมีส่วนของพยาบาลเอาไว้ด้วยของพยาบาลถ้าจะบอกว่าบ่งชี้ว่าอันตรายคืออะไรอ๋อเราเจอคนอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ พยาบาลจะบ่งชี้ได้คือฉันมีอันตรายจากการติดเชื้อนี่แหละใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นคนเนี่ยมาพบแล้วคนที่มาพบส่วนใหญ่เขาไม่ได้มาแบบว่าโอ๊ยมาคุยเล่นสนุกอะไรเขาต้องป่วยกันมาทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นข้ออันตรายของทางพยาบาลคือเกี่ยวกับเรื่องของโรคต่างๆที่อาจจะติดหรือว่าช่วงของการทำแผลใช่ไหมคะถ้าหากว่าเขาเป็นโรคเกี่ยวกับ ที่จะติดต่อทางเลือดได้ก็จะเกิดอันตรายได้ก็คือเราก็บ่งชี้ตัวนี้เข้ามานะคะก็เดี๋ยวอย่างที่บอกนะคะมีเวลาแล้วก็จะคุยในรายละเอียดครั้งหนึ่งนะคะนอกจากหัวข้อเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็มีการมีส่วนร่วมของพนักงานอย่างเช่นเรามี town hall ที่เห็นเมื่อเช้านี้นะคะก็คือพนักงานทุกคนไม่ว่าจะเป็น พนักงานที่เป็นรายวันเอาซอร์ของเราหรือทางพี่พยาบาลเองนะคะก็สามารถเข้าร่วมรับฟังการสื่อสารของเรานะคะซึ่งหัวข้อในการสื่อสารก็จะมีเรื่องของผลการดำเนินงานของเรานะคะว่ามีสถิติการเจ็บป่วยอุบัติเหตุอะไรยังไงนะคะหรือว่าเราสื่อในแง่ของ เนื้อหาในเรื่องของการแบ่งปันเหตุการณ์อุบัติเหตุจากเพื่อนๆของเราในไซต์อื่นนะคะหรือว่าอัปเดตสถานการณ์โรคนะคะที่เรากำลังเฝ้าระวังกันอยู่นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการให้คำปรึกษาสื่อสารก็จะมีหัวข้อที่เกี่ยวข้องนะคะที่จะสื่อสารให้ฟังนะคะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่อยู่ในแต่ละมาตรฐานที่ต้องทราบนั่นเอง ซึ่งเราก็จะมีการพูดถึง คือคำว่าวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์เนี่ยอันนี้จะอยู่ในส่วนของสิ่งแวดล้อมถามว่าเกี่ยวกับพยาบาลหรือเปล่าตัวจริงๆแล้วมันจะไม่ได้เกี่ยวเลยแต่อยากให้รู้จักไว้เผื่อว่าพอดีว่าเราจะมีการถูกตรวจในเดือนนี้นะคะประมาณวีคหน้านะคะเพราะฉะนั้นพยาบาลอาจจะ ถามยับๆหน่อยรู้จักไหมวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์นะคะคือตัวนี้ความหมายก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยตั้งแต่ก่อนมันจะเกิดจนถึงมันสลายหายไปเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะก็คือก่อนจะเกิดคือวัตถุดิบที่เอามาใช้นะคะที่จะประกอบขึ้นเป็นตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะแล้วมีวัตถุดิบพวกนี้มีที่ไหนยังไงซื้อมาจากไหนนะคะ ส่งมายังไงอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งแต่ละขั้นตอนของการเตรียมให้ได้มาซึ่งวัตถุดิบเนี่ยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไหมนะคะหลังจากนั้นพอส่งมาหาโรงงานนะคะในส่วนที่2คือมาถึงโรงงานแล้วคุณทำงานผลิตคุณส่งผลกระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมไหม พอผลิตเสร็จขายไปขนไปขายอยู่ที่ลูกค้านะคะเอาไปใช้งานมีผลกระทบอะไรไหมกับสิ่งแวดล้อมจนถึงสุดท้ายคือ ใช้หมดแล้วอ่ะมีการตกค้างไหมบรรจุภัณฑ์นะคะพวกขวดอะไรของคุณเนี่ยจัดการมันยังไงเนี่ยค่ะคุณจัดการได้ถูกต้องแล้วมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะนี่คือวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์แต่ว่าในส่วนของพยาบาลอยู่ตรงไหนนะคะ พยาบาลจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์แต่พยาบาลอยู่ในโรงงานเนาะซึ่งภายในโรงงานเนี่ยก็มีกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งอาจจะเกิดคนที่ทำงานเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรยังไงก็ต้องมาพบอะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวจุดย่อยๆจุดหนึ่งที่อยู่ในส่วนที่2นะคะอยู่ภายในโรงงานนะคะ ภาพเมื่อสักครู่นี้เขาก็จะแตกออกมาเป็นตัวกิจกรรมว่ามีการควบคุมอย่างไรประเมินความเสี่ยงแล้วเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าเป็นการบ่งชี้เกี่ยวเรื่องความเสี่ยงและโอกาสในเรื่องของอาชีวนามัยและความปลอดภัยนะคะซึ่งอันนี้เขาก็ประเมินโดยมีผู้ที่ เกี่ยวข้องนะคะว่าเราประเมินอะไรกันบ้างนะคะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะคะก็ยังไม่ได้เข้าลึกนะคะอันนี้ก็เกี่ยวเรื่องของกฎหมายความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานที่จะเกี่ยวข้องกับทางพยาบาลนะคะก็จะขออนุญาตกระโดดเลยนะคะ ที่ยังมีเกี่ยวข้องกับไม่ได้ที่ข้ามไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวตอบข้อสอบไม่ได้จะไม่ผ่าน
<laughs> มีในข้อสอบ <laughs>
เดี๋ยวย้อนนิดนึงนะคะก็คือตัวพระราชบัญญัตินี้นะคะเป็นพระในแล้วก็สภาพแวดล้อมการทำงานแล้วก็จะพูดถึงตำแหน่งต่างๆที่กฎหมายกำหนดให้แต่ละโรงงานจะต้องมีนะคะนายจ้างเป็นใครลูกจ้างเป็นใครมีหน้าที่อย่างไรนะคะซึ่งนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีพูดถึงการ จะต้องมีจปนะคะในระดับต่างๆตามขนาดขององค์กรด้วยนะคะนี่มาดูหน้าที่ของนายจ้างเนี่ยก็ต้องจัดหาดูแล สถานประกอบการให้มีความปลอดภัยกับลูกจ้างใช่ไหมคะแล้วก็ต้องจัดอบรมให้กับลูกจ้างเวลาเข้าทำงานที่เรากำลังทำอยู่นะคะรวมถึงต้องมีการติดประกาศป้ายสัญลักษณ์เตือนอันตรายนะคะแล้วก็มีการข้อความแสดงสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างนะคะซึ่งของซีนทาเราติดอยู่ที่โรงอาหารนะคะนี่เมื่อเช้าไม่ได้ชี้พี่ดู ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ที่นายจ้างจะต้องทำนะคะส่วนลูกจ้างเองก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะลูกจ้างเองก็มีหน้าที่ต้องให้ความร่วมมือกับ นายจ้างนะคะ แล้วถ้าหากว่าพบสิ่งผิดปกติก็ต้องรายงานด้วยนะคะไม่ใช่อยู่เฉยๆนะคะแล้วลูกจ้างก็มีหน้าที่ต้องสวมใส่อุปกรณ์ที่นายจ้างจัดหาให้ด้วยนะคะถ้าหากว่าไม่ใส่นายจ้างก็ต้องไม่อนุญาตให้เขาทำงานจนกว่าจะใส่นั่นเองนะคะ ตัวกฎหมายนี้ก็ยังพูดถึงนะคะการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานในระดับต่างๆกันนะคะ ก็คงไม่เจาะในรายละเอียดนะคะจากนั้นนะคะกฎหมายที่จะเกี่ยวข้องกับลูกจ้างในเรื่องของการทำงานที่อับอากาศนะคะก็คือนายจ้างต้องทำการ ทำป้ายนะคะแจ้งว่าตรงไหนเป็นที่อับอากาศบ้างนะคะจะต้องมีการอนุญาตให้ลูกจ้างทำงานนะคะไม่สามารถอยู่ดีก็เข้าไปทำได้เลยนะคะแล้วคนที่เข้าทำงานเนี่ยนะคะจะต้องได้รับการฝึกอบรมก่อนนะแล้วก็มีการในหนังสืออนุญาตนั้นจะต้องมีการบันทึกผลนะคะว่าคุณตรวจวัดสภาพอากาศเนี่ยมีเพียงพอหรือเปล่านะคะถ้าหากว่าไม่เพียงพอต้องเตรียมอุปกรณ์คุ้มครองเขานะคะอย่างเช่นเครื่องช่วยหายใจหรือว่าการส่งจ่ายอากาศผ่านท่อเข้าไปอะไรประมาณนี้ให้เรียบร้อยนะคะให้ครบถ้วนจึงจะอนุญาตให้ไปทำงานได้ ถัดไปนะคะเป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับสุขภาพของลูกจ้างนี้แน่นอนนะคะพอสุขภาพปุ๊บต้องพยาบาลหกพึงนะคะต้องปฏิบัติตามแน่ๆนะคะซึ่งก็คือในส่วนของกฎหมายฉบับนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่เลยนะคะเมื่อปี 63ค่ะช่วงเดือนตุลานะคะก็สิ่งที่เป็นเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของ ลูกจ้างที่มีการลานะคะ ติดต่อกัน3วันขึ้นไปนะคะโดยเฉพาะลูกจ้างที่ทำงานเกี่ยวข้องกับปัจจัยเสี่ยงนะคะถ้าเขาลาตั้งแต่3วันติดต่อกันไม่ว่าการลานั้นนะคะจะประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ก่อนจะกลับเข้ามาต้องถูกประเมินก่อนค่ะว่ามีความพร้อมในการทำงานนะคะซึ่งตัวนี้โดยปกติแล้วซินเจนทาเองปฏิบัติอยู่ก่อนแล้วนะคะโดยปฏิบัติกับพนักงานทุกคนเลยนะคะไม่เกี่ยวว่าเขาจะทำงานกับปัจจัยเสี่ยงไหมนะคะถ้าหยุดงานนะคะ คือการลาป่วยนะคะตั้งแต่3วันขึ้นไปก็ต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะถึงมาพบพยาบาลแล้วพยาบาลก็จะเชิญหัวหน้างานนะคะมาประเมินความพร้อมในการทำงาน แต่ว่าของใหม่สิ่งที่เพิ่มเติมคือ แค่หัวหน้าไม่พอจ้านะคะต้องถึงคุณหมอเลยนะคะคุณหมออาชีวอนามัยซึ่งเราก็มีการทำ contact กับคุณหมออาชีวะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติเพิ่มเติมในเกี่ยวกับสุขภาพนะคะจะมีฟอร์มที่เกี่ยวข้องอยู่2แบบฟอร์มนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของการตรวจสุขภาพก่อนเข้างานเข้าใจว่าพยาบาลน่าจะแม่นยำอยู่แล้วนะคะแล้วก็การแจ้งผลตรวจภายในกี่วันก็น่าจะแม่นยำอยู่แล้วก็ขอข้ามนะคะถัดไปเป็นเรื่องของมาตรฐานการติดตามความปลอดภัยเกี่ยวกับความร้อนแสงเสียงนะคะตัวนี้ก็ อย่างที่กฎหมายมันบอกชื่อมันบอกอยู่แล้วนะคะว่ามันจะมีการกำหนดมาตรฐานเรื่องของแสงเสียงความร้อนเอาไว้ให้โรงงานสถานประกอบการปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะ ก็เป็นเรื่องของข้อบังคับด้วยว่าด้วยความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีรายละเอียดกฎข้อบังคับที่เราจะต้องปฏิบัติเมื่อเราอยู่ภายในโรงงานของซินเจนทานะคะ เรื่องของพื้นฐานนะคะแน่ๆว่าเวลาพนักงานมาทำงานนะคะทุกคนต้องมีความพร้อมของร่างกายนะคะก็คือ fit to work นั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อมีพนักงานใหม่หรือพนักงานที่บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยมาหรือพนักงานที่ย้ายมาจากการทำงานเดิมพนักงานเหล่านี้ต้องถูกตรวจสุขภาพก่อนนะคะ ถัดไปเป็นเรื่องของ walkway นะคะคือเส้นทางเดินนะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในโรงงานก็พี่จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าอ๋อเรามีการกำหนด walkway ที่ชัดเจนเอาไว้เพื่อแยกทางเดินคนกับทางเดินรถนะคะให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ที่ใช้เส้นทางนะคะเพราะฉะนั้น ข้อบังคับก็คือเดินตามเส้นที่เรากำหนดเอาไว้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของจุดสูบบุหรี่หรือรับประทานอาหารนะคะเราไม่ได้อนุญาตให้ทานอาหารภายในโรงงานเลยนะคะห้ามนำเข้าไปนะคะจุดสูบบุหรี่ก็จะอยู่ด้านข้าง ด้านหลังของโรงอาหารปัจจุบันแต่จริงๆแล้วจุด ที่กำหนดไว้คืออยู่ด้านนอกรั้วโรงงานนะคะแต่ว่าด้วยเหตุการณ์โควิดเราก็เลยไม่ให้พนักงานออกนะคะแล้วก็จัดจุดสูบชั่วคราวเอาไว้ให้นี้ในข้อสอบจะ based on เหตุการณ์ปกตินะคะเพราะฉะนั้นจุดที่อนุญาตคือข้างๆที่โรงจอดรถนะคะข้างๆป้อมรปภป้อมหน้ามีจุดเดียวเท่านั้นนะคะ ถัดไปคือการไม่พกโทรศัพท์กล้องถ่ายรูปเข้าภายในโรงงานนะคะถ้าจะต้องการถ่ายรูปก็จะต้องแจ้งให้ทาง คนที่เป็นเจ้าภาพค่ะคุณเป็นใครของใครนะคะขอให้เจ้าภาพของคุณช่วยถ่ายรูปให้นะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าในภายในโรงงานของเราก็มีจุดที่ จะต้องป้องกันการเกิดประกายไฟเพราะเรามีการผลิตที่เกี่ยวข้องกับสารไวไฟอยู่นะคะเพื่อป้องกันเหตุอันไม่พึงประสงค์นะคะเราก็เลยงดไปเลยค่ะ นี้ถามว่าเอาเข้าไม่ได้เลยเหรอนะคะก็คือเอาเข้าได้แต่ก็ต้องปิดนะคะแล้วถ้าจำเป็นต้องใช้คือคุณต้องออกจากโซนเหล่านี้นะคะที่เห็นอยู่นะคะก็จะมีทั้งหมด6พื้นที่ ถ้าอีกหน้าหนึ่งก็จะเยอะกว่านะคะ อีกหน้าหนึ่ง8พื้นที่ด้วยกันนะคะ ที่ไม่สามารถจะนำหรือไม่สามารถใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่ใช้ก็ไม่ต้องพก ไม่หนักอะไรประมาณนี้นะคะก็ถ้าสังเกตจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางโรงงานเลยนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้น การไม่นำเข้าไปเลยเนี่ย มันก็จะปลอดภัยที่สุดนะคะ คือเราก็ไม่ต้องมานั่งระวังเอ้ยตรงนี้ได้ไหมตรงนั้นได้ไหมนะคะคือว่าพื้นที่ผลิตถือว่าเป็นพื้นที่ต้องห้ามไปเลยนะคะ ถัดไปจะเป็นเรื่องของกฎกติกาเป็นกฎระเบียบด้านความปลอดภัยที่พนักงานต้องปฏิบัติเลยนะคะ ถ้าไม่ปฏิบัติก็จะมีโทษทางวินัยกันนะคะ ซึ่งในส่วนของพยาบาลโดยปกติแล้วก็ไม่ได้เข้าไปภายในอยู่แล้วเนาะอยู่ที่พื้นที่ของเราเว้นแต่ไปตรวจ อุปกรณ์บางวันเท่านั้นเองนะคะ ซึ่ง พยาบาลก็จะไม่ได้ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้อยู่แล้วก็ไม่น่ากังวลนะคะ ถ้าจะกังวลก็เป็นบางตัวอย่างเช่นความปลอดภัยส่วนบุคคล ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องเข้าไปทำงานในพื้นที่ไหนแล้วคุณต้องสวมใส่อุปกรณ์อะไรนะคะ อันนี้ก็มีเรื่องของ PPE ด้วยก็ใส่ให้ถูกต้องตามลักษณะงานนะคะ หรือเดินไปพบสิ่งผิดปกตินะคะ เราต้องรายงานด้วย เป็นพยาบาลไม่เกี่ยวมั้งไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะมีหน้าที่ต้องคอยกำกับดูแลงานซึ่งกันและกัน เราสามารถที่จะสังเกตการทำงานของพนักงานได้นะคะ แต่เข้าใจว่าพยาบาลโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ช่างสังเกตอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะเห็นอะไรที่เราพนักงานธรรมดาเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงแต่พยาบาลเห็นแล้วไม่ได้นะอย่างเงี้ยก็ช่วยมาบอกมารายงานได้เพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะอย่างเช่นความพร้อมในการทำงานเนี่ยค่ะพยาบาลเองก็จะต้อง หมายถึงว่าเราก็ต้องพร้อมที่จะให้บริการใช่ไหมถ้าเรารู้สึกไม่ค่อยสบายในวันนี้ ก็อาจจะต้องแจ้ง HE ให้ทราบก่อนเผื่อว่าทานยาอะไรแล้วเราแบบอาจจะการตอบสนองช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือใช้ประสบการณ์ของเราในการมองพนักงานที่ทำงานอยู่ในไลน์เนี่ยไม่ชอบบอกไงใช่ไหมคะตัวเองกินยาที่อาจจะกดอะไรบางอย่างแล้วทำให้ซึมๆอย่างเงี้ยพยาบาลเดินเข้าไปในโรงงานอาจจะสังเกตอาการแบบนี้ได้นะคะพนักงานเป็นพวกที่ไม่ค่อยชอบบอกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเขานี้พยาบาลเห็นก็สามารถ ให้ข้อแนะนำได้รีบแจ้งหัวหน้างานได้คนนี้ดูน่าจะมีอะไรบางอย่างนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นอีกอันนึงซึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่ากติกาความปลอดภัยตัวใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็รณรงค์ให้พนักงานเนี่ยปฏิบัติให้เป็นนิสัยเรียกว่าสร้างวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อให้การเกิดอุบัติเหตุบริการเป็นศูนย์นะคะ เรียกว่ากฎเพื่อรักษาชีวิตนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษมันเรียกว่า life saving rules นะคะ ก็อยากให้คุ้นเคยทั้งสองคำเอาไว้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน แล้วก็หัวข้อนะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัวกฎทอง 12 ข้อเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวไล่กฎทองเมื่อสักครู่นิดนึงนะมีความปลอดภัยส่วนบุคคล การกำกับดูแลงาน การทำงานที่สูง การตัดแยกพลังงานและล็อก อุปกรณ์อันตราย อุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องจักรพวก interlock หรือการ์ดนะคะ ความปลอดภัยกับเครื่องจักรที่เคลื่อนย้ายได้ ความปลอดภัยกับงานไฟฟ้า การทำงานที่อากาศ การเชื่อมหรืองานที่เกิดให้เกิดประกายไฟ การยกของหนัก อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล แล้วก็ความพร้อมในการทำงานนะคะ นี่ดูไอ้เจ้ากฎเพื่อรักษาชีวิตมีอะไร ก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะคะ การตัดแยกพลังงานนี้เหมือนกันนะคะ การเคลื่อนย้ายโดยเครื่องมือกลก็มีเมื่อสักครู่นี้นะคะ การเตรียมพร้อมสำหรับงานที่เป็นอันตราย ก็คือความพร้อม ในการทำงานของพนักงานนะคะ พื้นที่อับอากาศก็มีนะคะ การปฏิบัติงานในที่สูงก็มีเหมือนกันในกฎทอง 12 ข้อนะคะ การลัดขั้นตอนการทำงานของอุปกรณ์ควบคุมเพื่อความปลอดภัยคือ interlock เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ การปฏิบัติงานที่ก่อให้เกิดความร้อนหรือประกายไฟ แล้วก็การจัดการสารเคมีที่เป็นอันตรายนะคะ เหมือนกันที่ไม่เหมือนกันมีอยู่ 2 ข้อคือผู้ขับขี่กับการจัดการสารเคมีที่เป็นอันตรายที่จะต่างไปนิดหน่อยนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ เรากำลังสร้างวัฒนธรรมตรงนี้ให้พนักงานนั้นปฏิบัติตามได้ถูกต้อง ผู้ที่ไม่ได้ทำงานนั้นก็สามารถจะสังเกตการทำงานของเพื่อนที่ทำงาน ให้ทำงานอย่างถูกต้องนะคะ ดูแลซึ่งกันและกัน ไม่ได้มีอะไร ที่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากที่อื่นๆนะคะ เพราะว่า ตอนนี้มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็เข้าใจว่าทางพยาบาลก็น่าจะคุ้นเคยนะคะ สิ่งที่ทาง ตัวนี้ที่พยาบาลจะช่วยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ การทำ fit test นะคะ ก็คือการทดสอบความแนบสนิทของหน้ากาก เวลาพนักงานจะต้องมาเบิกใช้ โดยเฉพาะพนักงานเข้าใหม่เนี่ยเขาต้อง มาทำ fit test ก่อนนะคะ ว่าเขาจะใช้หน้ากาก ขนาดอะไรนะคะ ให้แนบกับเขาเพราะถ้าหากว่ามีรอยรั่วนะคะ ใส่ไม่สนิทเขาก็จะสัมผัสกับสารเคมีได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางพยาบาล จะช่วยในการทดสอบให้นะคะ ซึ่งเราก็มีอุปกรณ์อยู่นะคะ ในช่วงนี้จะยังไม่ได้มีการทำ fit test อันเนื่องมาจากโรคระบาดนั่นเองนะคะ ก็จะใช้วิธี ประเมินจากใบหน้านะคะ แล้วก็สอนวิธีการสวมใส่ที่ถูกต้อง เพื่อให้เขาใส่ได้แนบสนิทมากที่สุดนะคะ พลังงานนี้ขออนุญาตข้ามนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เวลามีช่างนะคะ จะเข้ามาซ่อมอะไรในพื้นที่ห้องพยาบาลของเรานะคะ เขาต้องแสดงใบอนุญาตให้เราเห็นก่อนนะคะ คือถ้าเขาเข้ามาดุยๆเลยก็สามารถที่จะบอกเขาว่ามีใบอนุญาตทำงานหรือยังคะนะคะ เพราะว่านี้เป็นกฎเกณฑ์กติกานะคะ เว้นแต่เขาจะบอกว่ามาตรวจสอบก่อนยังไม่ได้ทำครับแบบว่าอาจจะมีการแจ้งซ่อมอะไรบางอย่างไปเขามาดูหน้างานก่อนนะคะ ก็ อนุญาตตามความเหมาะสมนะคะ ถัดไปเป็นการทำงานกับสารเคมีนะคะ ก็มีความจำเป็นนะคะที่พยาบาลจะต้องเข้าใจในเรื่องของสารเคมีนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ซินทาเป็นโรงงานเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นอันตรายในที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง ปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะ ต้องรู้ว่าเขาสัมผัสอะไรมาตรงไหนยังไงแล้วเขา ล้างหรือทำอะไรมาได้ถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ แล้วการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเกี่ยวกับคนที่ทำงานสารเคมีเนี่ยทางพยาบาลก็ต้องรีบดำเนินการให้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเป็นการ ชำระล้างไอ้เจ้าสารที่มาถูกร่างกายของเราออกให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่เข้าใจว่า ทางพยาบาลน่าจะมีประสบการณ์ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ถัดไปก็คือข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีก็จะมีทั้งหมด 16 หัวข้อในแต่ละสาร เพื่อที่จะบอกรายละเอียดคุณสมบัติของสารนั้นนะคะ แล้วก็วิธีที่เราจะรับมือในแง่ของการปฐมพยาบาลหรือว่าต่อสู้เพลิงไหม้กับมันนะคะ อันนี้ก็เป็นเอกสารซึ่ง มีชื่อเรียกตั้งแต่ SDS หรือ MSDS ก็ตามนะคะ อันตรายต่างๆที่แสดงอยู่ในตัวเอกสาร SDS นะคะ แล้วก็จะมีการพูดถึงป้ายนะคะ ซึ่งในโรงงานหรือแม้แต่ท้องถนนอะไรต่างๆก็จะมีป้ายสีต่างๆเนี่ยให้เราเห็นนะคะ ซึ่ง เราต้องเข้าใจสีนะคะ ที่กำกับอยู่บนป้ายนั้นนะคะ ว่าสีนั้นบ่งบอกอะไรกับเรานะคะ ก็จะมีคำถามในข้อสอบนะคะ ไม่ได้พูดถึงแต่ถ้าตอบได้นะคะ <laughs> ต่อไปก็จะพูดถึงว่าสถานการณ์ฉุกเฉินที่อยู่ภายในโรงงานของเรานะคะ ตอนนี้เราก็คือมี3ตัวด้วยกันนะคะ ไฟไหม้นะคะ น่าจะเป็นพื้นฐานของทุกที่นะคะ ถัดไปเป็นเรื่องของสารเคมีหกหล่นรั่วไหลนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกเราเป็นโรงเคมีต้องมีเรื่องนี้เป็นเหตุฉุกเฉินอยู่แล้วนะคะ และตัวสุดท้ายเป็นเรื่องของน้ำท่วม ซึ่งเมื่อก่อนตั้งแต่ปี 54 มาเนี่ยเราไม่โดนผลกระทบ แต่เรากระทบ จากฝนตกหนักในนิคมเองนะคะ แล้วนิคมเกิดอาการว่าระบายออกไม่ทัน อันนี้มาจากการเปลี่ยนเส้นทางน้ำลำคลองของทาง ท้องถิ่นค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมภายในนิคม ก็เลยต้องมี สร้างเป็นเหตุฉุกเฉินไว้รับมือนะคะ ซึ่งเมื่อหากเกิดเหตุฉุกเฉินแน่นอนนะคะ เราต้องมีการรายงานต่อผู้อำนวยการเหตุฉุกเฉิน ซึ่งก็คือตัวผู้จัดการโรงงานของเรานะคะ ถ้าได้ยินเสียงเพลิงไหม้นะคะ ก็อพยพนะคะ อพยพยังไงนะคะ เดินเร็วนะคะ ไม่วิ่งนะคะ ทางพยาบาลเองก็มีหน้าที่ที่อยู่ในทีมฉุกเฉินอยู่แล้ว โดยตำแหน่งของเรานะคะ เป็นผู้ที่จะให้การปฐมพยาบาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องถือติดตัวไปแน่ๆนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าพยาบาลนะคะ อุปกรณ์พยาบาลของเรานะคะ มีเตรียมพร้อมไว้ก็จะมีเปลนะคะ แล้วก็มีรถเข็น ซึ่งดัดแปลงพับเก็บได้ประมาณนี้นะคะ ในการช่วยอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยให้นะคะ แล้วก็มีเครื่อง AED ให้นะคะ ซึ่ง เราก็จะขออาศัยประสบการณ์ในการช่วยทบทวนการใช้อุปกรณ์ให้กับทีมปฐมพยาบาลของเราด้วยว่าว่างเว้นจากการอบไป1ปีนะคะ ซึ่งอบไปได้ครั้งเดียวแล้วก็ ว่างเว้นไปนะคะ ถ้าหากว่าเกิดเหตุกลางคืนก็รายงานผู้บริหารตามลำดับค่ะนี่เป็นเส้นทางอพยพนะคะ เรานะคะอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ของพยาบาลนะคะ นี่คือห้องพยาบาลของเรา เส้นทางอพยพจริงๆแล้วก็คือ เราไปถึงใกล้มากเลยค่ะเดินนิดหน่อยก็จะไปถึง จุดรวมพลแล้วนะคะ จุดรวมพลของเราอยู่ที่สนามฟุตบอลนะคะ แล้วถ้าเป็นพนักงานที่ในโรงงานเขาจะมีเส้นทางบอกว่าเดินไปทางไหน ส่วนใหญ่ก็จะเดินตาม walkway ที่เป็นเส้นทางปกติอยู่นะคะ เว้นแต่เกิดเหตุบางจุดเขาจะมีเส้นสำรองนะคะ ที่จะเดินอ้อมไป ด้านในนะคะ แล้วถึงจะกลับออกมาที่สนามฟุตบอลได้นะคะ แล้วก็มีเส้นทางสำรองไว้ให้ การใช้ถังนะคะ ก็เข้าใจว่าการใช้ถังดับเพลิงนะคะ แต่ถ้าหากว่า มี การจัดอบรมแล้วก็เชิญพยาบาลได้อีกเพื่อทบทวนนะคะ อันนี้ก็เป็นมาตรการคัดกรองนะคะ ที่จะใช้สำหรับผู้ที่มาติดต่อกับโรงงานของเราในช่วงที่มีโรคระบาดนะคะ ก็เป็นขั้นตอนสากลนะคะ ที่ใช้กันทุกที่เนาะ แล้วนี่คือประกาศว่าพื้นที่ตรงไหนต้องทำยังไงก็ได้แก่โรงอาหารจุดสูบบุหรี่อะไรพวกนี้นะคะ การใช้ห้องประชุมนะคะ การเว้นระยะห่างการติดต่อของผู้รับเหมาต้องได้รับการอนุมัติก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงการเฝ้าระวังถ้าหากว่าคนที่ไปพื้นที่เสี่ยงก็จะมีแบบฟอร์มสำหรับกรอกเพื่อวัดตัวเองภายใน 14 วันด้วยนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมด